ขอบคุณร่างกายของฉันที่แข็งแรงสุขภาพดี ขอบคุณเส้นผมของฉันที่ดกดำเงางามนุ่มสลวย ขอบคุณดวงตาของฉันที่เปล่งประกายเงางาม สวยงามมากๆ ขอบคุณคิ้วของฉันที่มีเสน่ห์เป็นเสมือนมงกุฎของใบหน้า ขอบคุณจมูกของฉันที่นำพาให้ฉันได้หายใจได้อย่างสะดวกสบาย ขอบคุณร่างกายทุกส่วนของฉันที่สวยงามและมีเสน่ห์มากๆ ขอบคุณสมองของฉันจดจำแต่เรื่องราวข่าวดี ดึงดูดแต่สิ่งดีงามเท่านั้น ฉันมีมันสมองระดับโลก สมองของฉันเรียนรู้ได้อย่างยอดเยี่ยมเสมอ สมองของฉันนำพาความเจริญรุ่งเรืองมาให้กับฉันตลอดเวลา สมองของฉันอัจฉริยะระดับโลก สมองของฉันบรรจุความรู้อันยอดเยี่ยมไว้ให้กับตัวเอง สมองของฉันสั่งการแต่ด้านดี สมองของฉันแข็งแรงและทรงพลัง